สวัสดีครับ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อกันตัวเองลืมในอนาคตที่กลับมาเล่นเกมนี้นะครับสำหรับใครที่เปิดมารับชมก็ จะ รู้เรื่องไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้จริงๆผมทำขึ้นมาเพื่อตัวผมเองนั่นแหละ เพราะว่าขี้ลืมเดี๋ยวพอกลับมาเล่นอีก หกเดือนข้างหน้าก็ลืมไปแล้วว่าอะไรยังไงก็เลยทำเอาไว้หน่อย อย่างแรกนะครับก็คือ option นะ เราก็ ตั้งค่าตามนี้ อันนี้ไม่น่าไม่น่าจะไปปรับอะไรมันอยู่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวกรอดูแล้วกันเผื่อข้างหน้ามาเล่นเราการตั้งค่ามันเปลี่ยนไป ไอ้ตรงนี้จะหงุดหงิดนิดนึง ตรงแสดงผลไอคอนเนี่ย ทุกครั้งที่เวลาเข้าเกมมามันจะมาเป็น Type B เว้ย ซึ่งมันจะเป็นพวกจอย เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นอันนี้ ดังนั้นที่เราเปลี่ยนมาเป็นคีย์บอร์ดและเมาส์ตลอดเลย แล้วก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง พอมาเล่นรอบต่อไปแบบออกเกมเข้าใหม่มันก็มันก็กลายเป็น Type B อีกแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องคอยเปลี่ยนอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน เพราะว่าตรงเนี้ยเห็นมันมันมีตัว Q ตัว E ถ้าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมันก็ จะกลายเป็นแบบ controller อ่ะ อืม ซึ่งเราไม่ได้ต่อ controller นะ แต่ว่าทำไมมันถึงขึ้นมาแบบนี้ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร เราก็เปลี่ยนเอาทุกครั้ง เสร็จปุ๊บ controller เอ่อ เราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน เพราะว่าเราใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์ในการเล่น ส่วนการตั้งค่าคีย์บอร์ดกับเมาส์เราก็ตั้งค่าตามนี้ มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างจากดั้งเดิม เป็นแบบที่เราถนัดนะ อืม อันนี้จะเป็นหมวดตอน Open World อันนี้ตอนต่อสู้ โอเค เราก็ไปเริ่มเกมกันเลย เล่นต่อ ตอนนี้เราก็จะมี save ค้างไว้อยู่ save เดียว ทีนี้พื้นฐานตอนบินตอนอะไรคงไม่ต้องสอนมั้ง เพราะว่า controller มันบอกอยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เราก็กด shift วิ่ง กด spacebar กระโดด กด spacebar อีกทีก็พุ่ง แล้วก็มีเวลาอยู่บนพื้น กด control ค้างก็จะพุ่งขึ้นไปเลย อะไรอย่างนี้ กด Q บินขึ้น กด E บินต่ำ กด F เป็นการมองในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แล้วก็สามารถยิงกระสุนได้กรณีที่จะทำทำลายเพื่อเอาแร่หรือเอาเนื้อสัตว์ไดโนเสาร์ กด Tab ก็จะดูว่ามี item อะไรตรงไหนให้เก็บบ้าง เป็นการสแกนนะ อ่ะ ก็คงจะประมาณนี้ ทีนี้ ก็มาในส่วนของการควบคุมตอนตอนเล่นเกมนั่นแหละ อันนี้ที่ลืมเดี๋ยวขอไปที่ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน พอกด อี เอ็กซ์ ซี ก็จะมีไอเทม ทุกครั้งที่มาไอเทมเวลาก่อนจะต่อสู้แบบศึกใหญ่ๆอะไรเงี้ย เราก็จะกินพวกเนี่ย อี เอ็กซ์ พี Energy On เอาไว้จะได้ค่าประสบการณ์เยอะๆ น้ำเทพนี่เอาไว้อัพ อัพเลเวลให้กับ เอ่อ คนที่สามารถอัพได้ มันจะมีบอกอยู่ว่าน้ำเทพระดับไหนสามารถอัพได้ถึงเท่าไหร่ ตอนเนี้ยเบจิต้าโงกุลก็เกินที่จะดื่มน้ำนี้แล้วดื่มไม่ได้ละ เรา เราก็ต้องไปฝึกวิชากับวิสเพื่อจะเอา เพื่อจะเอาน้ำเทพเพิ่มนะ
Let's train. What do you say?
นี่ก็จะต้องฝึกเลเวลสองร้อย ทำตามเงื่อนไขก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตอนนั้น เราก็กด อี เอ็กซ์ ซี มาดูอย่างอื่นต่อ ทีม อันนี้เราก็ไม่สามารถเลือกได้จริงๆ มันมีเวจิต้า แต่ว่าอันนี้มันเป็นเนื้อเรื่อง ดี แอล ซี อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะกับเนื้อเรื่องหลักก่อนละกัน เราก็ต้องไปที่เนื้อหาดาวน์โหลด ไม่ใช่ดิ อันนี้อยู่ ดี แอล ซี จะกลับโลกหลักก็ต้องไปตรงนี้ อ่า อันนี้ อันนี้ แต่ถ้าเนื้อเรื่องหลักไป ดี แอล ซี ก็คือทำแบบเมื่อกี้ได้เลย ก็คือกด อี เอ็กซ์ ซี แล้วก็ไปเลือกเอาว่าจะเล่นเนื้อเรื่องไหน อ่า อย่างตอนนี้ทีมเรามีนี่ ปิกาโลทั้ง เราก็เลือกโดยการหยิบจับตรงนี้ได้เลย ก็คงไม่ต้องสอนอะไรเยอะ ทีนี้มันจะมีกด เอ่อ กด Z กับกด X ต่างกันยังไง กด Z ก็คือดูเลเวลว่าสามารถอัพอะไรได้อีกบ้าง เนี่ย อย่างอันเนี้ยมันก็ยังมีอัพได้อีก เราก็อัพไป ไอตัว แบบนะ ขออัพให้จบก่อนนะ ไอตัวเนี้ย ไอตัวสีลุ้งเนี่ย กับสีทองเนี่ย ตอนแรกเราก็งงว่า เฮ้ย มันไปเอามาจากไหนวะ พยายามตามเก็บตามแมป แต่ปรากฏว่าจริงๆก็คือการปราบบอส ปราบไอตัวที่มันออร่าสีแดงอะ ออร่าสีแดงๆ มันจะมีอยู่ในแมป พวกนี้เดี๋ยวให้ดู นี่ พวกนี้ศัตรูโหดเหี้ยม พวกนี้จะได้ตัวอัญมณีสองสามอันนี้เลยมั้ง คิดว่านั่นแหละก็คือได้หมด อืม แล้วก็อันนี้ไอเทมฟื้นฟูเรามีสามอัน กด X บันทึกลง palette เออเรายังไม่ได้บันทึกอันนี้เลย อ่า ซึ่งเวลาเดี๋ยว เดี๋ยวพอเล่นเกมเราก็จะได้ใช้ มันก็เป็นไอเทมสำหรับฮิลนั่นแหละ อืม พวกนี้ก็เอาไว้ใช้อัพโซ Community Soul Emblem การาน Community ตอนนี้ก็จัดไว้ประมาณหนึ่ง ก็ยังมีบางอันขาด อย่างเงี้ย แรงเก้าอยู่ เราก็ต้องอัพ โดยการใช้พวกนี้แหละ ก็ต้องดู ถ้าตรงเนี้ยตำราทะลุกิจขีดจำกัดก็คือจะอัพพวกอะไรที่มันเต็มแล้วอัพหลอดขึ้นได้อีก แต่ว่าเต็มสูงสุด สามสิบ นะ อืม เช่นตอนนี้อาหาร เอ่อ พ่อจีจี้ใช่ไหม ยี่สิบ เราก็ดูว่ามีไหมนี่มีเพิ่มห้า นี่กลายเป็นยี่สิบสองละ ไม่ใช่เพิ่มห้า มันมีอยู่ห้าเอาไหมเออ นั่นแหละก็คือ ก็คือจะบวกเลเวลเพิ่มขึ้นได้อีก สูงสุดเลเวลสามสิบนะ อ่า โอเค ไปอย่างเร็ว แล้วก็ Dragon Ball เออ อันนี้เราก็ไม่ได้หาเลย หลังจากกลับมาเล่น อันนี้คือกลับมาเล่นก่อนแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็มีบางอย่างลืมๆไปบ้าง จนกระทั่งมาปรับล็อกได้ก็ตอนที่ เล่น ดี แอล ซี จบไปสองตัวเนี่ย มันน่าเจ็บใจ นี่เราเล่นไปแล้วจบ อันนี้ยังไม่จบ อันนี้ขาด ขาดตอนสู้กับบิล เลเวลสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้โงกุลเลเวลสองร้อยต้นๆ ยังไม่ถึงไปบวกก็คือน็อก สู้ไม่ไหว ใช้ไอเทมฮิลก็ไม่ได้ด้วย อันนี้จบแล้วของฟรีเซอร์ หมายเลขสิบเจ็ด สิบแปด อันนี้เล่นจบแล้ว เลขสามอันนี้ยังไม่ซื้อ กำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อเลยดีไหม ก็กลัวเนี่ยแหละว่าถ้ากลับมาเล่นแล้วจะต้องมารื้อฟื้นอะไรใหม่ๆ แล้วไม่ชิน นะถ้าเล่นตอนนี้มันก็สนุกแล้วไง เพราะว่าเราจำได้ทุกอย่าง อืม แล้วก็เอ่อ มาไปไปลองบวกกับศัตรูดู เดี๋ยวจะ เข้าไป ดี แอล ซี ถ้าเข้า ดี แอล ซี ก็คือเข้าอย่างนี้ได้เลย ดี แอล ซี ก็คือเข้าจากหน้าหน้าหน้าเอ่อ หน้าพอสหลักได้ แต่ว่าถ้าจะกลับไปโลกปัจจุบัน เราก็ต้องเดินเข้าไปในออร่าเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเราต้องเข้าไปตรงนี้ในนี้ได้ ทีนี้ระบบการต่อสู้ อ่าโอเค เอ่อ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้นะว่าจะให้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นซูเปอร์ไซย่าโดยอัตโนมัติ อะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้เลเวลต่ำกว่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ตัวลม อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้ก่อน เป็นซูเปอร์ไซย่าสองอัตโนมัติ เป็นต้น มันก็จะเข้าเกมแล้วก็จะเป็นซูเปอร์ไซย่าได้เลย
Let's train. What do you say?
เราจะ train อันนี้ เลเวลสองร้อย ฝึกวิชา เราเปลี่ยนปุ่มแล้ว ก็คือคลิกซ้ายต่อย คลิกขวาเป็นการเปิดตารางท่าไม้ตายเพื่อกดเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ใช้ท่าอะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้น กด control ค้างชาร์จพลัง แล้วก็มีกด spacebar รัวๆเพื่อทำการ warp กด Q ในการทำการเอ่อป้องกันตัวเอง ถ้าเกิดมี damage เกิดขึ้น เนี่ย ถ้าเกิดว่ากดกดกดเอ่อป้องกันแล้วศัตรูโจมตีมาแล้วกด spacebar เราก็จะ warp ไปข้างหลังมัน แวบ อุ้ยอันนี้กาดแตก กาดแตกแล้วไอ้นี่เลย เอาใหม่ชาร์จก่อน ต้องชาร์จให้เต็ม ถ้ากดให้ทันมันก็จะ โอเค เดี๋ยวนะ กด shift ค้างพุ่งเข้าไปหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเราจะเข้าไป นี่ถ้ากด E ถ้าเราว่ากด Q แล้วกด E อ่ะกด E ก็คือจะจะ blast ตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง สามารถกดเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้เพิ่งยังมารู้ตอนหลังเซ็งอ่ะกด Space Bar Warp ไปข้างหลังศัตรูโอเค ประมาณนี้ แล้วก็เวลาโจมตีแบบอัดอัดอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ากด E ไปด้วย มันก็จะหนีปล่อยพลังแบบนี้ ถ้าเป็นโงกุนก็จะปล่อยพลังขึ้นเต่าแต่ละตัวปล่อยพลังไม่เหมือนกัน แล้วกด Space Bar มันก็จะบวกไปด้วย warp ไปด้วย แล้วกด Control ไปมันก็จะอย่างเงี้ยแหละ ข้อดีของการต่อยต่อยต่อยแล้วกด Control ก็คือมันจะชาร์จพลัง
Handicap, but all things considered, you're still keeping up.
เดี๋ยว เดี๋ยวลองอีกรอบให้ดู ตอนนี้เกจขวาสุดอะขึ้นเต็มละ อายา บิ๊กแบง ตอนนี้กดชาร์จค้างไว้ปื๊ด หลอดขวามือที่มันเต็มมันก็จะทำงาน ตอนนี้เราก็จะพลังเหนือละเราก็จะต่อยเตะมันได้แบบรัวๆ ทำให้หลอดสตันศัตรูหมดง่าย แล้วก็อัดไปเรื่อยๆ พอหลอดแตกแล้ว เวลาใช้ท่าไม้ตายต่างๆ มันก็จะมีแอนิเมชันเพิ่ม เช่น อ่า กด Big Bang Attack มันก็จะมีแอนิเมชันเพิ่มอย่างนี้
Indeed. Well,
ไออันนี้เป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไร ทีนี้ก็เราค้างกันมาถึงไหนวะ วาร์ปไปข้างหลัง โอ้โห มันยังโจมตีอยู่ อ่ะ เวลาฮีนก็กด H ค้างแล้วเลือกใช้ถั่วเซียนใช้ยาอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้ถั่วเซียนก็จะดีสุดก็จะฮีนแม็กเลย เป็นต้น มีอะไรอีก เปลี่ยน เปลี่ยนฟอร์ม อ๋อ นี่ตอนนี้มันมีกดแท็บค้าง แล้วก็กด Super Saiyan God เบอร์หนึ่ง อ่า เป็นร่างก่อนแล้ว ก็ไม่น่ามีอะไร พุ่งเข้าไปบวก อืม